สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ มาต้อนรับแมงทับพลูนะคะ แมงทับพลู มาต้อนรับแมงทับพลูนั่นนี่ โอ้โห เป็นไง สบายดี ไปเดิน อ้าว
หมอได้ฉีดยาไหม
ไม่ได้ฉีดนะ
อ้าวจริงเหรอ
หมอทำแผล
หมอทำแผล
หรือว่าเขาฉีดกันบาดทะยัก
มีแต่บนนี้บ่ทับพลู ข้างแถวนี้ไม่เป็นไรบ่
อ๋อ มันตำอ่ะอันนี้มันขอบชนอันนี้นิดนึง
ฮะ
ชนตรงเนี้ย
ชนตรงนี้
ข้างหน้าลงอ่ะ
เหรอ แล้วเจ้าไม่เจ็บหรือเอิกเจ้านะ
ไม่มันยังดีแล้ว
เจ็บที่
เหรอ
ขอดูแผลหน่อย
แขนพวกนี้ก็
ขอดูแผลหน่อย
อ๋อนิดหนึ่ง
นี่นะคะแผลนะคะ
อ๋อ
อ๋อ นี่ปิดแผล
อ๋อ
เย็บไหมได้เย็บ
แสดงว่า
ไม่ได้เย็บ
ไม่ได้เย็บ
อ๋อทำแผลเฉยๆไม่ได้เย็บนะคะ แผลไม่ได้ลึกนะคะ
อืม
ก็เป็นแผลถลอกนะคะ
จ้ะ
นี่
เครื่องใหม่ที่ได้ยามา
แล้วคุณหมอทำแผลให้ใช่ไหม
ใช่
อืม
ยามาตั้งหลาย
ให้ยามา
นะเย็บตรงไหนมั่งทับพลู
เยอะเหมือนกัน
เย็บตรงไหนมั่ง
ไม่ได้เย็บ
ไม่เย็บเนาะ
ไม่ได้เย็บนะคะถลอก
โอ้นี่นะคะยามาเยอะนะคะ
ให้ยามาทานบ้านพรุ่งนี้อยู่แล้ว
ให้ยา
ไม่เย็บ
ก็
แล้วตอนนี้อาการเจ็บอยู่ไหมอาการเจ็บอยู่ไหม
ไปเปลี่ยนกางเกงเลย
ไม่ใช่ งั้นคือไอ้บ้านมันลงก่อน
อาการเจ็บอยู่ไหม
ก็เจ็บอยู่
เจ็บอยู่เนาะ
พี่เฟื่องเขาจะมาเฝ้าเนาะคืนนี้เนาะ ขอบคุณพี่เฟื่องครับ
ก็พันอย่างนั้นมันก็เจ็บเองกางเกงต้องไปเปลี่ยน
ไปห้องน้ำไม่ได้เนาะ
อืม
ขอบคุณพี่เฟื่อง
ไปเปลี่ยนนุ่งขาสั้น
อืมต้องไปเปลี่ยนนุ่งขาสั้น
มาให้กำลังใจ
ใช่
ถ้ากางเกงรัดอย่างนั้นมันก็เจ็บ
อ๋อ
ไม่ผมก็ปวดหลังอยู่เนี่ย ผมฉีดยาคุณอยู่เนี่ย
อ๋อ
เจ็บไข้ได้ป่วยดูแลไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้
จากรถนะคะ
นี่นะคะน้องแม่ครอบครัว
แล้วแม่ดาเป็นไง เป็นไง
ปวดตรงนี้เพราะว่ามันกระแทกกับขอบกระบะ
อ๋อ
เพราะว่ามันจะลงแล้วครึ่งนึงแต่เราอันนั้นนะจะขาบอ่ะนะ
อ๋อ อืม
แต่ว่าตรงนี้บวมเลยนะ
โอ้
มันกระแทกทั้งแบบนี้มันจะลงแล้วครึ่งนึงไม่ลงแล้วครึ่งนึง
โอ้เอ็กซเรย์ดูหรือเปล่า
ไม่ได้
อ๋อ ตรงนี้บวมเลยเหรอ
เดี๋ยวดูอาการก่อนถ้ามันปวดไม่หายค่อย
เหรออ๋อเขาก็ให้ยา
ยาแก้อักเสบแก้ปวด
อ๋อ อ๋อทำไมถึงจะไปขึ้นเนาะ
เอ้าก็ไปยกไงไม่คือที่ไปขึ้นนี่หมายถึงว่าไปนั่งถ้าไม่มีคนนั่งไม่มีคนจับมันจะ
เดินก็ได้ มันจะล้ม
เออกลัวมันจะหล่นไง
มันก็เลยหล่นหล่นด้วยกันเลย
เออ
โอ้ย
เพราะว่า
นี่แหละเนาะ
มันโดนสายไฟเกี่ยวถ้าสายไฟไม่เกี่ยวมันก็คงไม่
อืม
เหมือนมันดึงกระชากลงเลยเพราะว่ารถมันขึ้นมาวิทย์มองทางหน้าเหือนยาซีเนาะ
อืม
ขึ้นมาวิทย์มองทางแล้วมันเกี่ยวสายไฟได้วันนี้รถ รถช่างตั้มก็ละแล่นมาพอดีนะ มันก็ดึงหลังคากระซากลงแล้วหนังขาด หนังขาด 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 หนังกระท่อมนะ
โอ้
มันก็เหวี่ยงลง
เออ โอ้
เพราะว่านี่โทรศัพท์ใส่แบบนี้อยู่ กำลังถ่ายคลิปอยู่
อ๋อ อ๋อ
เท่าไหร่แล้วเนาะ
ไม่รู้ตีลังกากี่
3 นาที
ช่างตั้มนะช่างตั้มนะ
แมงทับพลู เมื่อคืนนี้ฝันอะไร
ไม่ได้ฝันนะ
ฝันว่าอะไรนะ ตาอะไรนะ
ดูเห็นไหม ตึงแผลนะครับ
ตากระตุก
เห็นไหม
ไม่ ผมบอกว่าตา
ตึงมากเลยเนี่ย
เออ ช่างตั้มบอกว่าเจ้าทัพภูจะ
ว่ากางเกงตึงมาก
อะไร
เจอเนื้อคู่
ที่ไหนได้ ที่ไหนได้ เจ็บ เจ็บ
ทั้งคู่เลยนะคะ หัวเข่าเจ็บทั้งคู่เลยนะคะ
เดี๋ยว ทัพภู เนื้อคู่มาทีหลัง ใจเย็น
โอ้ย ผมใจเย็น ผมไม่ได้รีบ
ๆ เออ เนื้อคู่มาทีหลัง ไอ้นี่มาก่อน
ไม่หนัก กางเกงขาดลูกนี้
ซวยมาก่อนแล้วโชคจะมาทีหลัง เข้าใจไหม
ไม่ได้
ช่างตั้ม ทำไมตาผมกระตุก มันเป็นอะไรหรือเปล่าช่างตั้ม ผมก็บอกว่า เอ้ย ทัพภูจะเจอเนื้อคู่เลย
เจ็บทั้งคู่ เจ็บทั้งสองข้างเลยนะคะ เจ็บทั้งคู่นะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็
นี่ค่ะ ก็
ผมมองจากกระจกมองหลังแล้ว โอ้โห
โอ้ย
ช่างตั้มบอกว่ามองจากกระจกมองหลังแล้วใจหายแวบ
โอ้ ใช่ เป็นยังไงเด้เนาะ
ทั้งป้าดาทั้งลุงหว่างเนาะ
กองก็เยาะอยู่บ่
หว่างด้วย
เพราะว่ามันเกี่ยวสายเคเบิลไง สายเคเบิลเนาะ มันก็นี่แหละ มันก็พลิกเลยแหละกระท่อม
เออ
เกี่ยวสายเคเบิล
มันไม่มีคนดูนะ
กระท่อมนะคะ คือจั่วของกระท่อม
แต่ละคนก็ถือโทรศัพท์กันทั้งหมด
ดูโทรศัพท์กัน
เออ ก็อยากได้ใครดู จะมีอะไรนะ
ใช่
ลงทั้งคนทั้งกระท่อมเลยนะคะ ร่วงลงไปหมดเลยนะคะ
จ้า
ส้มตำเป็น
นี่ค่ะ งั้นก็
ตอนนี้อาการ
มีปวดมีอะไรไหม
ก็มันก็ช้านะฮะ มันตึงนะ
ชา แล้วก็ตึงนะคะ
พรุ่งนี้แหละมันถึงจะเจ็บ
ยิ่งตึง
เออ เพราะว่ามันยังไม่เจ็บหรอก
เป็นหน้าหนาวด้วยนะคะ นั่งห้องน้ำนะคะ จะลำบากนิดนึง
คลิปนี้ก็สั้นๆ นะคะ ค่ะ มาเยี่ยมแมงทับพลูมาจากโรงพยาบาลนะคะ ค่ะ อันก็ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะคะ อันก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ